รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัท Taste of the World จำกัด โดยชิมไปบ่นไป ร่วมกับ ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี เต็มใจเสนอ
สวัสดีครับนี่พบกับพวกเราในรายการ
สวัสดีครับ บินกินเท
จักรบุ๋มเชิญยิ้มครับ
ปอนออนนิวส์ฮะ
วันนี้นะครับเราอยู่กันที่อำเภอศรีสัชนาลัย
นี่
จังหวัด
สุโขทัยใหญ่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 
ข้างหลังเราก็คือบ้านนาต้นจันทร์บรรยากาศแบบสบายๆแบบว่าโอ้โหผมบอกตรงๆนะใครชอบบรรยากาศแบบชาวบ้านชาวบ้าน
ความเป็นธรรมชาติ
วิถีแบบชาวบ้านชาวบ้าน
นี่ไง
ที่นี่ไม่ได้มานอน
อ้าวแล้วมาทำอะไร
แล้วก็กลับ
อ๋อ
มีกิจกรรมมากมาย everything jingle bell
โอ้โหแล้วกิจกรรมมันมีอะไรบ้างอะ
สิ่งแรกที่พี่จะพาน้องปอนไป
นั่นก็คือ
การนั่งรถแกร็บชมวิถีชาวบ้าน
เดี๋ยวนะมีแก๊ปด้วยเหรอสุโขทัย
เป็นแกร็บชาวบ้านพร้อมยังล่ะ
อยากรู้ว่าเป็นยังไงอะดิ
อ่ะถ้าอยากรู้ว่าเป็นไงไปพร้อมพวกเรานะครับผมไปชมกันบ้านนาต้นจันทร์เขามีอะไรเด็ดไป
อ้าวกิจกรรมมีอะไรบ้างไปเริ่มที่นั่งแก๊ปชม
ไป
เมืองพี่ผมจ้า
แกร็บเขาเสียงจะดังแต๊ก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 
สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี เราเข้าใจทุกปัญหาของสายตา จะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ
นี่อยู่นี่
เอาอะไรอะ
นี่เลยมาแล้วคนขับรอแล้ว
เอาโหย
ลุงจ๋าสวัสดีจ้า
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี
โอ้นี่
่
โอเคก็สวัสดีครับสวัสดีครับเอ้า
เดี๋ยวเราจะนั่งอีแต๊กชมเมือง
เอ้าแล้ว
เป็นการชมวิถีชาวบ้าน
จริงเหรอโอเค
ไป พาผมชมหน่อย ไป ถ้าคนสตาร์ทไม่เป็นตีปาก
โอ้โดนตีปากเลยดิ
โดน ท่องเที่ยวในชุมชนเนี่ยเป็น one day trip ก็ได้นะ หรือจะมานอนค้างคืนก็ได้
อ๋อได้หมดเหรอ
ได้หมด
โอ้โห
มาเป็นกรุ๊ปเป็นหมู่คณะเขาสามารถทำกิจกรรมให้ได้หมดเลย
อันนี้ก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมของเขา
ใช่
เดี๋ยวเลี้ยวเข้าไปไหนอะ
นี่ไง
ตุ๊กตาบาโหนภูมิปัญญาตาวง
มาไม่ไกลไม่ไกล
จะถึงอะเลี้ยวซ้ายไปก็ถึงแล้วตุ๊กตาบาโหนนี่
นี่เป็นไงเป็นไง
ดูการเลี้ยวมือเดียวด้วยนะ
เป็นไง ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
อ๋อเนี่ยเหรอ
นี่ตุ๊กตาบาโหน
อ๋อ
ไปดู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  สวัสดีครับสวัสดีครับผม
โอเคครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับโอเค
นี่นั่ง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 โอเค
อ้าว นี่เลยฮะ
อันนี้เนาะเรียกว่าตุ๊กตาบาโหนภูมิปัญญาตาวง
ครับ
อ่า
ตาวงก็คือพ่อเป็นคนคิดค้นขึ้นมาคนแรกในหมู่บ้านนี้เนาะ
ครับผม
ทีนี้บ้านอยู่ข้างวัดพ่อเห็นเด็กๆโหนบาท่าทางแปลกๆก็เลยจำลองเอามาเป็นของเล่น
ครับ อ๋อ
อันนี้เล่นมันได้เล่นสนุกอย่างเดียวประโยชน์เขาก็มีคือไว้บริหารกล้ามเนื้อมือ
อ๋อ
เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับกล้ามเนื้ออ่อนแรงเหน็บชานิ้วล็อกเนาะสามารถบริหารผ่อนคลายได้
อ๋อ ครับ
วิธีการเล่นเนาะให้ตั้งตรง
เอาใหม่ตั้งตรงก่อน
นั่งตรง
ๆบีบช่วงปลายๆ
ตั้งตรง
ๆอ่าฮะ
บีบไปแค่ครึ่งทางอย่าบีบหมดถ้าบีบหมดมันจะข้ามไปข้ามมาเฉย
อ๋อ
แล้วต้องบีบเป็นจังหวะพอเห็นตุ๊กตาลอยมาประมาณนี้เรากำไว้มันก็จะได้ท่าทางของเขา
สมมุติว่าถ้าอยากจะมาซื้อตุ๊กตาบาโหนหรืออยากได้ตุ๊กตาบาโหนเนี่ยติดต่อได้ที่ไหนครับ
ก็มาเที่ยวที่โฮมสเตย์บ้านนาต้นจันเนาะแล้วก็จะแวะมาเที่ยวที่นี่หรือสั่งภายในเพจผมก็ได้ก็คือเพจตุ๊กตาบาโหนภูมิปัญญาตะวงได้
ครับ อืม
มีเบอร์โทรไหมครับ
0844258959 0613510965
สำหรับคนที่มีคุณพ่อคุณแม่เป็นผู้สูงอายุ
อ่ะ
อยากให้นั่งเล่นอยู่ที่บ้านมันไม่ได้เล่นแบบว่างงๆนะ
เออ
มันเป็นการฝึกสมาธิแล้วก็ทดสอบกล้ามเนื้อด้วย
ถูก
ไป
แก้เหงาได้ด้วย
อ่าโอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมไปเที่ยวจุดอื่นต่อ
ได้
ถือว่าสุดยอด
นะฮะ
ครั้งแรกก็เราจะต้องดาวไข่บนผ้าโดยไม่มีน้ำมัน
เอ้ย
ได้ป่ะ
นั่น
ถือว่าได้ไหม
ถือว่าดี
ได้
แล้วครอบไหมแม่ครอบไหม
ถือว่าโอเค
ครอบ
เอ
ครอบ
เลย
าละ
ไว้
คนแป้งก่อน
คน
ควรแป้ง
แล้วก็เอามาละเลงตรงนี้
แป้ง
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ
ไปเราไปบินไปด้วยกัน เธอกับฉันบินไปด้วยกัน
ตอนนี้เรายืนอยู่กับใครครับผม
ใครฮะเนี่ย
ป้าจอมค่ะ
แม่จอมแม่จอมสวัสดีคร
ป้าจอมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสัดีจ้
บ
แม่จอมแห่งร้านข้าวเปิ๊บ
า
ล้มยักษ์
ลมยักษ์นี่ทำไม
ข้าวเปิ๊บล้มยักษ์อะ
ทำไมถึงเป็นข้าวเปิบลมยักษ์
ข้าวเปิ๊บลมยักษ์นี่ก็คือชามตาไก่ ชามใหญ่เลยถ้าคนไหนมาทาน มาทานไม่หมดก็ถือว่าล้มยักษ์ไม่ได้อะค่ะ
โอ้โหมัน
จ้ะ
นี่
จ้ะ
มันไม่ได้หนักขนาดนั้นยังไม่ได้ใส่
อันนี้
อ๋อนี่
ลูกค้ามาทุกคนถ้าทานไม่หมดก็ถือว่าล้มยักษ์ไม่ได้อะค่ะ
อ้าว
ถ้าทานหมดก็ล้มยักษ์ได้ค่ะเป็นข้าวเปิ๊บล้มยักษ์
เดี๋ยวนะอันนี้คือคุณผู้ชมฮะให้ดู
ใหญ่มาก
ใหญ่มากจริง
ปกติชามนี้นี่ใช้คนทานประมาณกี่คนแม่
ก็เราก็ทำเป็นปกติค่ะแต่มันจะใหญ่กว่าชามที่ว่าเล็กๆไปหน่อยค่ะแต่เราเพิ่มเครื่องค่ะ
อ๋อ
จะเป็นไข่ต้มเป็น หมูตับหมูอะไรมัน
ก็เพิ่มขึ้นมา
ค่ะเพิ่มเครื่องค่ะ
นอกเหนือจากการกินแล้ว ถ้าสมมุติว่าผมสองคนอยากทดลองทำ
ได้ป่ะ
ก็ได้เลยค่ะ
ลองไหม
โอ้ผมอยากลอง
ถ้าอยากลองก็ครั้งแรกก็เราจะต้องดาวไข่บนผ้าโดยไม่มีน้ำมัน
ได้ป่ะ
เอ้ย
ถือว่าได้ไหม
ถือว่าดี
ถือว่าโอเค
แม่ครอบไหม
ครอบเลย
เอาละ
คนแป้งก่อน
คนแป้ง
ก็เอามาละเลงตรงนี้
คนแป้ง
ถ้าเราไม่คนอะข้างบนมันจะใสมันจะละเลงไม่ได้
โอเค
ไม่เป็นแผ่น
และไอ้ที่แบบอยู่ตรงหน้าผ้านี่เอาออก
เอาออกได้ค่ะ
ขูดได้นะ
เอาตักเลย
สักช้อนหนึ่ง
ค่ะค่ะเอาแบบนั้นแหละ
นี่นะ
ค่ะ
แล้วยังไงฮะวน
เอาเทแล้วก็วน
อุ้ย
อย่าให้มันเข้ารูเอาละเอาวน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 ไวๆนะระวัง
อ๋อผมวนอย่างนี้เหรอ
จ้า
อ๋อโอเคโอเค
ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ
เริ่มเป็น พอได้แล้วได้แล้ว
จ้ะ
โอ้ยนี่แสดง
แป้งยังเยอะเลยแล้วก็หยิบ
แป้งยังเยอะแป้งอันนี้แม่บ่นนะแป้งยังเยอะ
ทีนี้ก็ แป้ง
ผมขอโทษผมขอโทษนะแม่
ทีนี้หนูก็หยิบผักค่ะ
หยิบผัก
อย่างละนิดละหน่อย
ใส่ในนี้เหรอ
ค่ะใส่ในนั้นเครื่องตวง
อ่า
วุ้นเส้น
งึบ
วุ้นเส้น
ผักอย่างละนิดละหน่อย
เป็นคนกินผักเยอะเนาะ
ชอบกินผักฮะชอบกินผัก
วุ้นเส้น
เท่านี้พอไหม
ค่ะพอ
แล้วก็ใส่อะไรอีกแม่
นั่นเลยค่ะ
แล้วใส่อะไรอีก
แล้วก็เปิดมันมี3อย่างเนาะ
มี3อย่าง
เอาครอบลงเลยลูก
อย่างนี้เลยเหรอ
ค่ะ
ฮึบเลย
ฮึบเลย
แล้วทำไงต่อ
แล้วก็ปิดค่ะ
ปิด
ปิดไว้กี่วันแม่
เฮ้ยโอ้โหไม่ต้องถึงขนาดวันนึง
2 นาที 3 นาที
2 นาที
ปิดไว้แล้วทำอะไรต่อ
ที่ว่าเข้าปุ๊บ เข้าปุ๊บคือว่าภาษาถิ่นเขาเรียกว่า พับไปพับมาภาษา
อ๋อพับ
ของเราก็ปุ๊บไปปุ๊บมา
ปุ๊บไปปุ๊บมา
เปิ๊บไปเปิ๊บมา
เนี่ยเรียกว่าเข้าปุ๊บ
โอเค
ใช้อะไรปุ๊บใช้อะไรปุ๊บใช้อะไรปุ๊บ
ไม้นี่แหละค่ะ
ไม้นี่เขาเรียกไม้อะไรแม่
ไม้หลาบ
ไม้หลาบเปิดเลยนะ
จ้าเปิด
เปิด
เอาไปครอบ
ขอบปั๊บ
หนูก็พับเป็นสี่เหลี่ยมพับข้างไป
อุ้ยอุ้ย
เอามาประกบนั่นแหละสวยมากเลย
โอ้โหปั๊บปั๊บปั๊บ
มืออาชีพ
โอ้โห
หนูก็ถือชาม
เอาถือชามอันนี้เหรอ
ค่ะ
ชามใหญ่ๆเนี่ยนะ
เลยค่ะแล้วก็เอาตะหลิวนี่ตักค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้อย่าไปตะแบงอย่าไปตะแบงเขาทำมาไงอย่าไปตะแบงนี่
โอ้โหมืออาชีพเก่งมากเลยแล้วก็ตักไข่ใส่
แทม
ไข่ลุงลังมากเลย
ผมขอโทษผมขอโทษนะฮะ
นี่เลย
แต่ก็ถือว่ายังได้อยู่นะ
คือก็พอได้อยู่
นี่นะครับแหมคุณผู้ชม ฝีมือ
ทำไงต่อแม่จ๋า
ทีนี้ก็มาใส่เครื่องค่ะใส่เครื่อง
จักกะปอน อันนี้เรียบร้อยแล้วเหรอ
ค่ะแล้วก็มาใส่เครื่องปรุง
อ๋อใส่เครื่องย้ายไปตรงนู้น
ใส่เครื่อง ใส่เครื่องใส่เครื่อง
ค่ะค่ะย้ายไปทางนี้
อันนี้ผมล้างมือแล้วนะบอกคุณผู้ชมหน่อยว่าผมล้างมือแล้ว
เอาไว้ค่ะเอาวางค่ะ ค่ะเอาวางแล้วแต่
ปั๊บเข้าไปให้
นี่
เราจะแต่งให้สวย
นี
นี่
แล้วก็คีบไอเป็นเนื้อเป็นตับเนี่ยใส่
่ อันนี้ได้ไหมคลิปนี้ได้ไหม
ได้ได้
ใส่ปั๊บนี้ได้ไหมพี่ผม
ไม่สวยไม่สวยไม่สวย
ค่ะ
โอ้โหคุณก็ให้กำลังใจผมหน่อยสิ
ใส่แต่งให้สวยๆลูก
สวยสวยสวย
สองชิ้นหรือต้องใส่กี่ชิ้นนะ
แคบหมู
แคบหมูแคบหมู
แคบหมูนะ
แคบหมูกระเทียมเจียวต้นหอม
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ปั๊บ
ผักชี
หมู เล้งนี่ก็คือเราแต่งตรงนี้ก็ได้แล้วแต่
ค่ะ ค่ะแต่งแล้วแต่หนูจะแต่งให้สวย
แล้วแต่ปุแล้วแต่ปุ
ปั๊บ
ข้างนี
แต่งหน้าให้
่
โอเค
สวย
นี่ผักชีนะ
เสร็จปุ๊บงั้นหน่อย
อย่าให้มันกบไข่ดาวไว้ดู
อย่าให้มันกบไข่ดาว
เอาว่าแล้วทีนี้หนูก็ตักน้ำ
แล้วก็
โอเค ปั๊บมีฟักอะไรครับติดนิด
ข้างนะ
มี
นึงได้ไหม
ได้จ้ะ
หมดเลยนะ
เพราะว่าชามมันใหญ่
โอเคได้ไหม
ประมาณนี้นะนี่
ค่ะก็แล้วแต่เราจะไปปรุงรสตรงนู้นเนาะ
ก็ถือว่าสวยนะ
ก็อยู่ที่ว่าพริกหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
จะเพิ่มอะไรก็แล้วแต่
อย่าเพิ่มอะไรก็แล้วแต่เรา
นี่ข้าวเปิ๊บล้มยักษ์
นี่ไง
ใครกินหมดก็ถือว่าล้มยักษ์
แล้วใครกินไม่หมดก็โดนยักษ์ล้มไป
ใช่ถูกต้อง
นะฮะ
ใครสนใจกิจกรรมดีๆแบบนี้
ครับ
นะครับมาร่วมกันทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่ร้านข้าวเปิ๊บล้มยักษ์
นี่นะฮะ
ก็สามารถมาเจอแม่จอมได้
แล้วให้แม่จอมสอนได้ไหม
ค่ะ สอนได้ค่ะสอนได้
สบายสบาย
หรือ
ตลอดค่ะ
อยู่แล้ว
ใครไม่อยากมาเรียนใครไม่อยากมาทดลองทำ
สบาย
ครับ
ก็สามารถมาทานกันได้ที่บ้านนาต้นจันทร์ครับคุณผู้ชมครับผม
โอ้โห
นะครับวันนี้เราสองคนต้องขอล่ำลากันไปก่อน
นั่นแหละฮะเดี๋ยวจะต้องไปล้มยัดกันก่อนนะ
คราวหน้าเราจะไปบิน
เราจะไปกิน
เราจะไปเฮกันที่ไหน
นะ
ก็ติดตามพวกเราได้ในรายการบิน
บินกินเฮ
วันนี้ต้องลาไปก่อนโชคดีมีความสุขมากๆครับผม
สวัสดีครับโอ้โหสวัสดีแม่จอมฮะขอบคุณครับเดี๋ยวผมไปล้มยักษ์กันก่อนนะ
สวัสดีครับสวัสดีแม่จอมด้วยครับขอบคุณมากๆครับผม สุดยอดเลยไปล้มยักษ์ ไปล้มยักษ์
บินกินเฮ